อันนี้จะปลูกในยางรถยนต์เก่านะคะ สวยงามมากค่ะ ถ้าหลายๆสีนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยดอก ตูมนะคะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ เราใช้ฮอร์โมนนะคะ สูตรง่ายๆนี่แหละนะคะ เร่งการออกดอก ดอกตูมกำลังออกมาเต็มเลยค่ะเนี่ย ก็จะทดแทนดอกที่เขาโรยไปนะคะ ก็เลยทำให้กระถางของเรานี่ออกดอกตลอด คุณผู้ชมดูนะคะ ขนาดดอกตูมยังใหญ่ขนาดนี้แล้วเวลาบานเขาจะดอกใหญ่ขนาดไหนนะคะนี่เคล็ดลับสำคัญนะคะ ต้องปลูกให้โดนแสงแดดนะคะ เขาจะได้ออกดอกเยอะๆค่ะรดเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำปุ๋ยสูตรง่ายๆนะคะบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายค่ะ เร่งรากเร่งใบเร่งดอกนะคะทำให้ออกดอกตลอดนะคะ แล้วก็ดอกใหญ่สีสวยต้นไม่โทรมง่ายด้วยนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนี่เขาจะชอบแสงแดดนะคะ คุณผู้ชมปลูกไว้กลางแดดไม่ว่าจะลงดินหรือว่าลงกระถางนะคะ ก็สวยงามค่ะ ประดับได้สวยงามมากนะคะ นี่อย่างนี้แม่จิ๋มปลูกไว้นะคะ นี้ใส่กระถางเล็กๆนะคะ ดอกออกทุกต้นทุกช่อค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ วิธีไหน เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ เป็นดอกไม้ที่ขยายพันธุ์ง่าย ปลูกก็ง่ายดูแลก็ง่ายนะคะ ยิ่งปลูกเยอะๆนะคะ ยิ่งสวยงามมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะลงดินหรือว่าลงกระถางนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆอะค่ะ เขาชอบแสงแดดค่ะ ถ้าไม่เจอแสงแดดเลยนะคะ ก็จะมีแต่ใบนะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามเหมือนกันว่าปลูกแล้วทำไมมันมีแต่ใบคะแม่จิ๋มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบแสงค่ะ ถ้าเจอแสงก็จะออกดอกเยอะค่ะ แล้ววันนี้เราก็ไปทำปุ๋ยบำรุงพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เขาก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ดีต่อระบบรากค่ะทำให้ต้นเขียวงามนะคะ ไม่โทรมง่ายค่ะ สดชื่นตลอดเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากที่จะให้ต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่โทรมง่ายช่วงหน้าร้อนนะคะ ให้ต้นไม้เราสดชื่นตลอดนะคะ นำนี่แหละค่ะเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ผสมกับน้ำค่ะรดได้บ่อยๆเลยต้นไม้ของเราก็จะไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะ ใบเขียวงามมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะนมรสจืดนะคะ นมโรงเรียนลูกเรือนะคะนำมาใช้ได้นมบูดนมเสียสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าในนี้เขาจะมีโปรตีนสูงค่ะมีแคลเซียมสูงมากทำให้พืชผักของเราแข็งแรงนะคะ ใบเขียวสด ยิ่งถ้าใช้กับไม้ดอกนะคะทำให้ดอกสีสวยสีเข้ม ดอกใหญ่ ต่อไปค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสค่ะยี่ห้อใดก็ได้นะคะ อันนี้ดีต่อระบบรากค่ะ กระตุ้นการออกดอกค่ะ ยิ่งเราใช้กับแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ ช่วยเร่งให้ดอกเขาออกมาเรื่อยๆค่ะ ดอกตูมก็จะดอกใหญ่ เวลาบานสีเขาก็จะสวย นี่แหละค่ะเป็นการกระตุ้นไม้ดอกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาดูวิธีการทำเลยนะคะ น้ำ10 ลิตรค่ะ ในบัวรดน้ำค่ะ นมรสจืด 4 ช้อนโต๊ะเทลงไปเลย 4 ช้อนแกงนั่นแหละนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง 2 ฝาเลยค่ะ อุ้ย ลงเยอะหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร ชูรส 1 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะ ใช้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องเก็บนะคะ ใช้ให้หมดค่ะ สูตรนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้กับไม้ดอกชนิดอื่นๆได้นะคะ เร่งรากเร่งดอกกระตุ้นการออกดอกค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาสำรวจดูว่าในกระถางหรือว่าในแปลงแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายเรามีดอกที่เขาโรยเน่าหรือว่าเป็นกิ่งที่เน่าเปื่อยไหมนะคะ ให้ตัดออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดเร็วแล้วก็ออกดอกเร็วนะคะ ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยเนาะอย่างเงี้ยค่ะ ดอกเขาช้ำแล้วแหละ ไม่ต้องเหลือไว้นะคะ ให้ตัดเลย ตัดออกประมาณนี้ ถามว่าอันนี้สามารถไปปลูกต่อได้ไหมปลูกได้นะคะ ก็เอาดอกนี้ออกแล้วก็ชำต่อได้เลย จะเสียบตรงไหนก็ได้ หรือว่าจะเสียบลงกระถางอันใหม่ก็ได้นะคะ ต้นเขาก็จะทดแทนต้นใหม่เรื่อยๆค่ะ อย่างเงี้ยเด็ดออก ดอกตูมกำลังออกมาเต็มเลยค่ะเนี่ย ก็จะทดแทนดอกที่เขาโรยไปนะคะ ก็เลยทำให้กระถางของเรานี่ออกดอกตลอดแล้วก็สวยตลอดทันกันนะคะ พูดง่ายๆเนาะ นี่อย่างเงี้ยออกไป คุณผู้ชมดูนะคะ ขนาดดอกตูมยังใหญ่ขนาดนี้แล้วเวลาบานเขาจะดอกใหญ่ขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เราสำรวจแล้วก็ทำการ เด็ดดอกที่โทรมออกไปเรียบร้อยนะคะ ก็รดด้วยสูตรนี้ได้เลยค่ะ คุณนายตื่นสายนะคะ ปลูกลงกระถางแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะ เคล็ดลับสำคัญนะคะ ต้องปลูกให้โดนแสงแดดนะคะ เขาจะได้ออกดอกเยอะๆค่ะรดเลย และนี่เพิ่งจะขยายใหม่นะคะ เร่งการแตกยอดแบบนี้นะคะ เร่งการออกดอก รดเลย โตเร็วมากเลยค่ะนี่ ถ้าอันไหนที่ใช้ยอดนะคะ มีดอกตูมอยู่แล้วเนี่ยมาปักชำเสียบลงไปเขาก็จะบานเร็วภายใน1วันนะคะ แต่อันไหนที่เราแบบว่าตัดเป็นท่อนๆเนาะเสียบแบบเนี้ยเขาก็จะแตกเร็วมากเลยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับการทำปุ๋ยใช้เองง่ายๆนะคะ เพื่อบำรุงดูแลแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถทำไว้ใช้เองได้ค่ะ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่ปลูกลงดินไว้สวยๆค่ะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้จะปลูกในยางรถยนต์เก่านะคะ สวยงามมากค่ะ ถ้าหลายๆสีนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยดอก ตูมนะคะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ เราใช้ฮอร์โมนนะคะ สูตรง่ายๆนี่แหละนะคะ เร่งการออกดอก อุ้ยน่ะคุณผู้ชมดูดอกตูมนี้เพียบเลยค่ะ ลองทำใช้กันดูนะคะ สีโอรสนะคะ สวยงามมากเหมือนดอกกุหลาบบานเต็มทุ่งเลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ดอกใหญ่ สีสวยสดค่ะ ดอกตูมก็เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมดูสิคะนี่ดอกตูมก็ดอกใหญ่มากเลย คุณผู้ชมก็ลองทำไว้ใช้กันดูนะคะ เป็นการทำปุ๋ยด้วยตัวเองค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะคะ ให้เขาแบบว่าสวยทนนานไม่เหี่ยว ไม่โทรมง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็ทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ